สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาตัดแต่งกิ่งอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เป็นสีขาวค่ะ ก็เตรียมกรรไกรเตรียมถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะกรรไกร วันนี้เอาของใหม่มาเปิดใช้งานค่ะ ตัดได้สองด้านเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา หกพัน เยน น่าจะประมาณ สองพัน บาทไทย บอกว่าตัดง่ายมากนะคะ ต้นนี้สีขาวค่ะ กิ่งก็ไม่เยอะค่ะ พอตัดไปบ้างแล้ว ตอนนี้ก็ช่วงเดือนสิบสองนะคะ ช่วงต้นเดือน ที่ตัดกิ่งนะคะ ตัดออกเยอะเลยนะคะเนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใบก็เด็ดทิ้งให้หมดนะคะ เสร็จแล้ว ถ้ามียาทาแผลก็เอายาทาแผลมาทาตรงกิ่งใหญ่ๆนี่นะคะ ตรงกิ่งใหญ่ๆ ส่วนมากกิ่งเล็กๆไม่ได้ทาค่ะ ทาแต่กิ่งใหญ่ๆตรงนี้ค่ะ เนี่ยเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะคะ กิ่งเล็กๆตัดทิ้งหมดค่ะ เหลือไว้แต่กิ่งใหญ่ที่แท่งเท่าดินสอปากกาจะเหลือไว้ ประมาณนี้นะคะ ไม่ตัดสูงมาก เพราะเวลาดอกก็ กิ่งก็จะยาวอยู่แล้ว หน้าหนาวค่ะ ก็จะตัดกิ่งประมาณนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ